สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาวสมาชิก YouTube ในวันนี้ผมมาทำการสอนตั้งเวลา ตัวนี้เป็น Casio G-Shock นะครับ รุ่น จี สามศูนย์หนึ่ง บี นะครับ อันดับแรกเรากด Adjust ตัวนี้นะครับ ซ้ายบน ค้างไว้ประมาณ ห้า วินะครับ กดเสร็จปุ๊บวินาทีจะกระพริบ แล้วเราก็มากดโหมด ดี เอส ที อันนี้เราผ่านเลยนะครับ อ่า มันจะขึ้นว่าให้เลือกเมือง เราอยู่กรุงเทพนะครับ เมืองไทยก็ต้องเลือกคำว่า บี เค Bangkok กดตัวขวาขวาบนนะครับ เลื่อนหาคำว่า บี เค อ่ะเนี่ย บี เค เจอ บี เค เสร็จปุ๊บ แล้วก็มากดโหมดซ้ายล่างเหมือนเดิมหนึ่งครั้ง อ่า มันจะขึ้นว่าให้เลือกชั่วโมง แล้วก็มากดตัวนี้ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงสิบสามนาฬิกานะครับ อ่ากดไปเลขหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วก็กดตัวนี้โหมดอีกหนึ่งครั้ง ขณะนี้เวลา สิบเอ็ด นาทีนะครับ ตอนนี้มันขึ้น สามสิบเก้า ใช่ไหม แล้วก็มาเลื่อนตัวนี้ขวาล่างเพื่อเลื่อนนาที กดค้างก็ได้ครับ สิบเอ็ด นาทีครับ แล้วก็กดโหมดเหมือนเดิมซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อ่า มันจะขึ้นถามว่าจะดู สิบสอง ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราดูเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มากดขวาล่างหนึ่งครั้ง อ่า เป็น ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ อ่า แล้วก็มากดโหมดหนึ่งครั้งเหมือนเดิม ปีนี้ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็มากดขวาล่าง เลื่อนไปที่ปี สองพันยี่สิบ อ่า แล้วก็มากดโหมดหนึ่งครั้ง เดือนนี้เดือนที่เจ็ดนะครับ แล้วก็มากดขวาล่าง เลื่อนไปที่เดือนที่เจ็ด วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็มากดโหมดเลื่อนไปที่วันที่ แล้วก็มากดขวาล่าง เพื่อจะเลื่อนไปที่วันที่ สิบแปด แปด อ่า ตอนนี้สมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวนะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งเข็มนะครับ กดโหมดซ้ายล่างเลื่อนไปหาคำว่า High Set เจอคำว่า High Set นะครับ แล้วก็มากด Adjust ค้าง โทษทีครับ แล้วก็มากดขวาล่าง เวลาบ่ายสามสิบหกนาที นี่นะครับ เรียบร้อย สมบูรณ์เสร็จก็กด Adjust ตัวนี้เพื่อเคลียร์เมนูนะครับ กดหนึ่งที เนี่ยครับ สิบสาม สิบเจ็ดนาทีเนี่ย สิบเจ็ด เนี่ยครับ วิธีตั้ง Casio G-Shock จี สามศูนย์หนึ่ง บี นะครับผม ง่ายๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ